สวัสดีครับ อยู่กับ มาวินชาวไร่ครับ ได้เวลาทำการแล้วครับ ตอนนี้ เปิดฤดูกาลหีบอย่างเป็นทางการ แต่นะครับ แต่ รถคีบผม ยังไม่มีเบาะเลยครับ <laughs> โอ้ปีนี้ทำช้าหน่อยครับ รอเงินครับ รอเงิน ไม่มีเงิน ทำครับปีนี้ ปีนี้ก็เปลี่ยน กระบอก คันชักข้างใหม่ จัดไปของ VM มา ซ่อมบ่อยเหลือเกินอันเก่าไม่ไหวอะ แล้วก็นี่ แปลงเองไปเลย ดินนักใช่ไหม จับใส่โช้คไปเลย เอาใคร มีรถขี่อยากใส่โช้คใส่แหนบก็ เอาไอเดียไปใช้ได้นะ ไม่ห่วงวิชา แต่ ก็ เอาไปพิจารณาดูกันเอาเองครับ ไม่รู้มันใช้ได้ไม่ได้ ได้ยางใหม่อีก คู่หนึ่ง ยางเก่าใช้2ฤดูกาลเองไปหมดแล้ว ตอองตออ้อย เละหมดโอ้โห เปลืองชิบหายเลยครับ นี่ก็ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเก็บสีนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวจะไป ร้านขายเหล็กไปหาซื้อเหล็กแผ่นมา ทำ ปูพื้นใหม่แล้วก็ดามหน่อย ร้าวหมดแล้ว ซิ่งโพด อาจจะได้ทำไฟใหม่ด้วย เอาดวงใหญ่กว่าเดิม ไม่ค่อยสว่างมันจริงมันก็สว่างแหละแต่ คนขับมัน ตาบอด ขับแค่กลางวันใส่ทำไมก็ไม่เข้าใจ ผมเลยแหละขับเอง <laughs> ไม่ได้มีลูกน้องหรอกปีนี้ไม่ได้จ้างลูกน้อง ขับเองหมดเลยบันไดก็ตัดออกแล้ว ทำใหม่หมด เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนเดี๋ยวผม อัปเดตให้ดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง 2 ทุ่ม ก็ยังไม่เสร็จครับวันนี้ โอ้มืดแท้ปิดไฟแล้ว2 ทุ่มแล้วก็ยังไม่เสร็จครับวันนี้ยังเหลือประกอบเบาะอีก นิดนึง น่าจะพรุ่งนี้อีกครึ่งวันได้ออกเที่ยง ก็จะเย็นนะครับลูกได้ <laughs> ขอดัดแปลงอีกนิดหน่อย ก็เหลือไม่เยอะ ใส่บันไดแล้ว ใส่พวงมาลัยละ ปิดฝาบนก็แจ่มละ แล้วก็แท่นพวงมาลัยก็เชื่อม ใส่น็อตก็แจ่มละ ใส่เบาะซิ่งทีนี้ แต่ว่าอ้อยก็ตากอีกวันหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ขอโทษครับลูกไร่ <laughs> แต่ว่าผมจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดพรุ่งนี้ ผมยังไม่ได้เก็บเลยสภาพ อ่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เที่ยวแรกแหกหมาน เที่ยวแรกแบบกระเซาะกระเซินมากเลยครับวันนี้ ไปดูทางนู้น เรียบร้อย เที่ยวแรกไปแบบ ให้งาน ให้คนรถเขาขึ้นสับเองเลย เอามาลองรถด้วย ก็ถือว่าเกือบโอเคอยู่ ก็เหลือต้องแต่งพวงมาลัยนิดหน่อย เยอะอยู่ เยอะอยู่ อาจจะต้องตั้งศูนย์พวงมาลัยใหม่ เพราะว่ามันเลี้ยวไม่ได้ ตีวงแคบเกินไป แบตก็เสื่อม หรืออ่อนนะ ใส่ต้องแบตใหม่อะ แต่ไม่ได้ชาร์จไว้ แต่ก็ชาร์จอาทิตย์ละครั้งอยู่ แต่ไม่ได้ว่าขับตลอด น่าจะได้เอาไปเทิร์นแล้ว ดูทรงแล้ว สตาร์ทไม่ค่อยติด